เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของผมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จัดเต็มแน่นอนใช้งบประมาณแต่งไปประมาณเกือบ 250,000 นะครับเกือบ 250,000 ได้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 58 แล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถสวยๆงามๆอีกคันนึงนะครับ คันนี้จัดเต็มแน่นอนใช้งบประมาณแต่งไปประมาณ 200,000 เกือบ 250,000 นะครับเกือบ 250,000 ได้นะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น ที่สุดของผมอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่อมรเทพด้วยนะครับ ที่ให้ผมได้รังสรรค์ผลงานรถสวยงาม Vespa Sprint คันนี้ของพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ในส่วนของของแต่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในงบของ 200,000 กว่าบาทนี้นะครับ ไล่จากด้านบนไปก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ปไฟหน้าสีดำครับทำดำนะครับ แล้วตัวไฟนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับของเซริโอนี่นะครับ ชุดหนึ่งตัวนี้น่าจะประมาณ 7,700 ถึง 7,800 นะครับ ตัวไฟสังเกตได้ว่า ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนลูกแก้วนะครับ4ดวงนี่สวยงามนะครับ มือเบรกนะครับ ใช้เป็นของเซริโอนี่นะครับ ที่อุดกระจกบาลอนนะครับ ประกับสวิตช์แฮนด์ตัวนี้ทำดำนะครับ ชุดหนึ่ง 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นเซริโอนี่เหมือนกันนะครับ เป็นทรงกลมนะครับสีดำด้าน มีตุ้มปลายแฮนด์ใส่ของ Z ตัวนี้ คันนี้ครับก็คือใส่แบบงาน Z ทั้งคันเลยนะครับ ด้านหน้าโลโก้งานดำรอบคันนะครับ แล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวเลเวล10นะครับ เป็นตัวสี smoke นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายฟ้านะครับ สีขาว เปิดไฟเลี้ยวนะครับ สีส้มสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ เราอยู่ในเดือนของพฤษภาคมนะครับ ก็ ตัวไฟเนี่ยเราจะเข้าประมาณสิ้นเดือนนะครับ นี่ดั้งหน้านะครับ เป็นดั้งงานคาร์บอนนะครับ แล้วก็ใส่ลิ้นบังแต่เป็นคาร์บอนลายอิตาลี โลโก้ตัว P อิตาลีชุดดั้งตัวนี้ 2,200 นะครับ บวกโลโก้ตัวนี้ 250 นะครับ สวยงามตัวนี้ขายดีเลยนะครับ ที่เราเห็นจากมุมภาพตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นล้อ ตัวนี้จัดเต็มนะครับ ล้อมาลุนะครับ ตัวนี้เป็นลายใหม่เลย สีดำนะครับ สวยงามแบบนี้ คู่หนึ่งตัวนี้หายากเหมือนกัน คู่หนึ่ง 52,000 นะครับ 52,000 นะครับ ล้อมาลุแล้วก็ใส่ยาง แดโบนะครับ Pirelli Diablo นะครับคู่หนึ่งประมาณ 3,700 นะครับ ด้านฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับข้างหน้าโห detail คันนี้เยอะมากนะครับใช้เป็น โช้ค Öhlins นะครับตัวบังโช้คเป็นของ Cerioni นะครับฝาครอบโช้คก็เป็นของ Cerioni เหมือนกันชุดนี้ฝาบังโช้คประมาณ 3-4 พันได้นะครับแล้วก็ฝาครอบโช้คอีก 2,000 กว่าบาท นะครับโช้ค Öhlins ตอนนี้ของเพิ่งเข้าผมใส่ได้แต่ต้นหน้านะตอนแรกแล้วก็ต้นหลังก็เพิ่งเข้านะครับชุดหนึ่งอยู่ 28,600 บาทนะครับหน้าหลังเลยนะครับโช้ค Öhlins ตัวนี้ เป็น 801 802 นะครับ แล้วก็ปั๊ม Brembo นะครับตัวนี้ใช้เป็นด้วงนะครับเป็นสีนิกเกิลนะครับแล้วก็พร้อมสายถักนะครับแล้วก็มีตัวรัดสายถักเป็นของ Active ด้วยนะครับชุดหนึ่งผมรับติดตั้งปั๊ม Brembo อยู่ 23,000 ไม่รวมขายึดปั๊มนะครับ ขายึดปั๊มใช้เป็นของโทนี่นะครับ ใส่จานเบรกเป็น ของตัว Cerioni ด้วยนะครับจานเบรกตัวนี้นะครับประมาณ 4,000 กว่าบาท สวยงามลงตัวในชุดหน้าชุดล่างนี้เต็มเลยนะครับเรามาดูด้านในกันบ้างด้านในก็จะมีหูเกี่ยวของ เป็นของ Cerioni เหมือนกันนะครับตัวนี้สีดำสวยงามนะครับ เรือนไม้ เรือนไม้ตัวนี้ใช้เป็นเรือนไม้ซิปนะครับแล้วก็เป็นด้านในโคมของเรือนไม้เนี่ยเป็นสีดำนะชุดหนึ่งอยู่ประมาณ 10,500 ถึง 11,000 นะครับพร้อมติดตั้งนะครับชุดนี้ นะครับพักเท้าตัวนี้เป็นดำเงินเราใช้เป็นของไบเกอร์ ตัวนี้จะคล้ายๆกับของงานซูเปอร์โอซีโร่นะครับแต่นี้เป็นไบเกอร์ไบเกอร์จะราคาแพงสุดประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 ไปปลายๆนิดนึง ด้านข้างฝั่งฝาแข้งสายพาน ตัวฝาครอบ IGET ด้านหน้าตัวนี้เป็นของ Z เหมือนกันนะตัวนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านนะสวยงามเหมือนกันเป็นโลโก้ Z นะครับตัวนี้อยู่ประมาณเกือบ 4,000 นะตัวนี้ แล้วก็มีฝาครอบแข้ง IGET นะครับ เป็นของโลโก้ Z เหมือนกันนะครับแข้ง ทำ powder coat สีดำร้อยน็อตสีเงินรอบคันเหมือนกันนะครับ เรามาดูด้านหลังตัวนี้ก็จะมีตัว โช้คหลังเป็นโช้ค Öhlins นะครับแล้วก็มีตัวปรับเป็นของอาร์มินิสีดำด้วยนะครับ ใส่มือลิงเป็นของไบเกอร์ดำเงินโอ้โหตัวนี้ detail เยอะมาก นี่ครับ บาร์ท้ายแปลกๆแบบนี้นะครับเป็นของ Cerioni ชุดหนึ่ง 3,400 บาทนะครับตัวนี้เป็นบาร์ซิ่งบาร์ท้ายซิ่ง ไฟท้าย ของ Cerioni เหมือนกันนะครับไฟท้ายของ Cerioni ตัวนี้เวลาเบรกจะมีเป็นไฟวิ่งแบบนี้ ท่อนะครับคันนี้ใช้เป็น Akrapovic นะครับปลายคาร์บอนนะครับชุดหนึ่งอยู่ 25,500 บาทนะครับตัวนี้เป็นราคาใหม่นะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีฝาครอบใบพัดเป็นของ Cerioni ด้วยเป็นทรงกลมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเสียงท่อตัวนี้ ไม่ได้ดังมากนะครับก็จะออกทุ้มๆนิดนึงเพราะว่าตัวปลายมันถอดออกไม่ได้นะครับ นี่นะครับไม่ดังไม่ดังมากนะครับ เบาะนะครับคันนี้เป็นปาดนะครับด้านหน้าลง 1 นิ้วนะครับหนังดำด้ายดำแล้วก็เป็นโลโก้สีขาวแล้วก็มีแซมธงชาติอิตาลีนะครับอันนี้ก็เป็นของที่ร้านจัดทำจัดทรงให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็แต่งแบบเป็นงานแซดทั้งคันนะครับใส่ล้อมาลุ โช้ค Öhlins ปั๊ม Brembo ไมซิปก็เรียกได้ว่าเป็นของที่เป็นแบบ ราคาค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะออกรถสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ให้แต่งแบบนี้นะครับก็ทักหาผมได้เลยนะครับถ้าออกรถเนี่ยก็ทักไปที่เพจเวสป้าวัชรพลนะครับส่วนถ้าจะแต่งรถนะครับก็ทักไปที่ Facebook Fanpage นะครับ Dome Vespa Channel ได้เลยนะครับก็จะได้รังสรรค์ผลงานสวยๆงามๆแบบนี้ให้ผู้ชมได้รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับว่าจะมีรถแต่งแบบไหนให้ชมกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ